เชิญนั่งลูก
มันคล้ายมากกันลูก
นั่งสิลูกนั่งสิลูกนั่งเป็นไง
นั่งมันหนูว่าหนูมันคล้ายมากกันลูกเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่
หนูเหมือนพ่อ
เหมือนพ่อเออ
เหมือนพ่อ
แต่อยากเหมือนแม่
ทำไมถึงอยากเหมือนแม่
หนูว่าถ้าหนูเหมือนแม่น่าจะแบบสวยกว่านี้
อ๋อถ้าหนูเหมือนแม่อาจจะสวยกว่านี้ลูก
แต่หนูได้ความเลิศของป๊าป๊ามาไงเห็นป่ะนี่ความนี่มีบารมีแสกกลางนี่เป็นไงล่ะ
<laughs> ใช่
ตอนนี้หนูเป็นศิลปินฝึกหัด
ใช่ค่ะ
อยู่ LOVEiS ไปมาฝึกกับแกมมี่ลูกแกมมี่เขาแบบมีเด็กรุ่นแค่นี้เนาะตัวแค่นี้เต็มไปหมดทำไมถึงเลือกไปอยู่
ใช่
LOVEiS ลูก
เพราะว่าแบบว่า รู้สึกว่า แบบ เป้าหมายของเรามันค่อนข้างที่จะเหมือนกัน
ตรงกันน่ะเหรอ
เป้าหมาย
ใช่
อ๋อ
ของหนูกับ LOVEiS ตรงกันยังไงลูก
<laughs> ประมาณว่าแบบว่าหนูแบบบอกเขาไปว่าหนูอยากจะเป็นศิลปินแนวนี้อะไรอย่างนี้เขา
อืม
อ่าฮะ
ก็แบบพร้อมที่จะ support หนูทุกอย่างก็เลยแบบเอ้ย ค่ายนี้แหละ
อ๋อแสดงว่าจริงๆก็มีหลายค่ายติดต่อมา
ใช่
อ่า
คือเราจะไป feel ไหนเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ คือหนูเป็น
ใช
feel แบบไหนแบบสุนารีไหม
่
เฮ้ยไม่ใช่
อาภาพรไหมคือหนูจะออกลูกทุ่งไหมหรือว่าหนูจะเป็น feel
สไตล์ สไตล์หนูเป็นยังไงลูก
ไหนจ๋า
เออ
สไตล์หนูที่หนูอยากจะไปถึงที่หนูไปบอกกับ
หนู
LOVEiS แบบหนูอยากได้แบบนี้
จะ ออกแนวแบบเท่เซ็กซี่นิดนึงแต่ว่าจะไม่น่ารักเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
เอา
คือ no แบล no แบบอ้ายาต้นนะนะจ๊ะอย่างงี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
หนู <laughs> ไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว บอกว่าเท่และเซ็กซี่แล้วขอคุณพ่อหรือยังเรื่องตรงนี้
เซ็กซี่
คุณพ่อยอมเหรอลูก
พ่อยอมเซ็กซี่ไหมลูก
เออ
มันอยู่ในตัวมาตั้งแต่เล็กอยู่แล้วก็เลยเขาก็น่าจะชินแล้วค่ะ
เขาน่าจะชินเลย
เข้าใจไหมคะ
<laughs> แล้วจริงๆตอนเด็กๆเราก็จะเห็นว่าน้องยาค่อนข้างจะเป็นเด็กขี้
<laughs>
เด็กขี้อาย
อายนิดนึงเนาะแล้วเรามาเริ่มมาชอบเรื่องของการเต้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่แบบคนรอบข้างเริ่มไป train เริ่มไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
เอาเพื่อนๆหนูเหรอ
อ๋อ
เพื่อนๆหนูเหรอ
ลูก
ใช่ค่ะ
เอาเพื่อน
มีไปแล้วหรอมีไปแล้วหรอ
มีไปแล้วสองคน
เอาเพื่อนลูกไปเป็นไป
อ๋อ
train อยู่ที่เกาหลีไป
ใช
train นานยัง
่ ก็สักปีหนึ่งได้แล้วค่ะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เดบิวต์ไปแล้ว
ปีหนึ่งแล้ว
เหรอ
หูบอกชื่อได้ไหมอะใครอะ
ชิกิต้าเบบี้มอนสเตอร์
อ๋อยา
อ๋อ
อ๋อเป็นเพื่อนหนูเหรอ
อ๋อนั่นคือเพื่อนของหนู
ใช่แต่ว่าเป็นเพื่อนตอนที่แบบก่อนเดบิวต์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮ
อืม
คือเรียนที่เดียวกันเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน
ะ
อืมไม่ใช่ค่ะแบบ
ชอบเต้นเหมือนกัน
รู้จักกัน feel กันอย่างนี้
ก็คือเป็นเพื่อน
ใช่
ถูกไหม
อ๋อชอบเต้นเหมือนกันอะไร
ประมาณนั้น
ก็ไปชอบเต้นเหมือนกันหนูก็ไปรู้จักเขาก่อนที่เขาไปเดบิวต์ถูกต้องไหมลูก
อย่างงี้
ใช่ค่ะประมาณนั้น
แล้วเขาก็ไปเดบิวต์ที่เกาหลี
อ๋อ
ใช่
เราจะเป็นศิลปินแล้วอะ Baby Monster
ใช่ไหม
<laughs> ใช
อะ <laughs>
เพราะฉะนั้
่
ดังแล้วอะ
นหนูก็เริ่มเห็นจากเพื่อนๆของลูกนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆของหนูเริ่มอยากเป็นศิลปินกัน แล้วได้บอกแม่ว่าไงเพราะคุณแม่เนี่ยเป็นแบบว่า แม่ก็เป็นศิลปินนะลูกแม่หนู
หนูรู้ไหมลูกว่าแม่หนูเป็นดาราระดับประเทศเลยนะ
เหรอคะ
เออ
ลูกหนูรู้ไหมลูก
รู้สิ
หนูรู้อยู่ค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้ววันหนึ่งที่หนูไปบอกพ่อบอกแม่ว่าโอเคละหนูอยากจะเป็นเหมื
อยากเป็นศิลปินอะอ๋อ
อนศิลปินเขาหนูไปบอกเขาว่ายังไง
<laughs> จริงๆเขาออกแนวแบบว่าตื้อหนูให้เป็นมากกว่า
อ๋อเห
อ้าว
อ้
ใช
จริงเหรอ
รอ
าวชีอยู่ของชีเชิดเชิดใช่ไหมเรา
่
ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยมะ
ก็อยู่ของเราเฉย
ใช่ใช่
ทั้งพ่อทั้งแม่เลยมะอยากให้หนูเป็นเลยเหรอ
ยังไงลูกทั้งพ่อทั้งแม่
ทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่แต่นี่ว่าพี่ว่าแม่กับป๊าป๊าเขาต้องเห็นแบบทรงแล้วแหละ
คือเขาอาจ
feel เล่น TikTok อยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยชีมีการแกะท่าเร็วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เต้นตลอด
เพราะว่าจริงๆแล้วแม่อยากจะเป็นไอดอลแต่ว่าเป็นไม่ได้แล้วเพราะว่าอายุมันเลยแล้ว
คือคุณ
ว้
แม่
แม่อยากเป็นไอ
า
ใช
ดอล่
ใช่ไหม
ชีล่วงเลยถูกไหมชีล่วงเลยถูกไหม
ใช่ ใช
คุณ
่
จะ
แม่บอกหนูลูก
ใช่แม่บอกว่าแบบเออถ้าแม่ไปออดิชั่น YG แม่จะผ่านไหม
ว้า
อ๋อเป็นความฝันของคุณแม่เนอะ
ย เคยเห็นไหมเคยเห็นแม่แบบย่อยืดเข่ากับแกบกับแกบไหมหนูเคยเห็นไหม
แม่ปีนผ้าเลยล่ะค่ะ
ยังไม่ค่อยเห็นมากต้องให้แม่โชว์แหละ
แล้ววันนี้นะคะพี่ย่านะคะจะมาในรับบทของ What about it Jenny
จริงๆตอนนั้นพ่อมาถามอยู่เลยว่าสนใจไหมถูกต้องไหมลูก
18
ใช่
เพราะลียาเนี่ยบอกกับพ่อแม่ว่า ยังไงหนูก็ไม่อยากไปต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ทำไมลูกถึงไม่อยากเพื่อนไปอยู่ไป
เออเขา
เป็นเทรนอยู่ที่เกาหลีทำไมหนูไม่ไปลูก
อืม
รู้สึกว่าที่ต่างประเทศมันมีโอกาสน้อยกว่าที่จะแบบว่า
อืม
ได้เดบิวต์อะไรอย่างนี้แต่ว่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็แบบช่วยพูดแล้วว่าแบบเออที่เกาหลีมันอาจจะแบบเป็นแบบระดับโลกอะไรอย่างนี้แต่หนูก็
อืม
การเคี่ยวกล่ำของเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เลยแบบ ใช่หนูก็เลยแบบอยู่ไทยดีกว่าอะไรอย่างนี้เพราะเราก็มีพื้นฐาน แฟนคลับอยู่แล้ว
อ๋อ
ชีมีแฟนของเข
เออนางฉลาด
ใช่
า TikTok
คิดนะถ้าไปเกาหลีอ่ะต้องไปแข่งกับคนเยอะใช้เวลานานแต่อยู่เมืองไทยโอกาสมันมีมากกว่า
อืม
เราไม่ต้องเป็นระดับโลกก็ได้เนอะเราแค่ระดับประเทศเราก็ happy แล้วเนอะ
ระดับประเทศก็โอเค
ได้ทำในสิ่งที่มีความสุขก็พอแล้วเนาะ
โอ้ ใช่เออ
ใช่ไหม
ไม่เครียดด้วย
ฮะ
ตอนนี้มันคืบหน้าไปขนาดไหนแล้วบอกพี่ได้ไหมตอนนี้คือเราอยู่ในการซักซ้อมเราได้เห็นแบบแนวทางเพลงเราแบบ feel มาแล้วไหมหรือว่าเราอยู่ในขั้นตอนไหนของการแบบเก็บตัวที่จะเป็นศิลปินนะ
ตอนนี้ก็กำลังเรียนเต้นเรียนร้องเพลงทุกแนวเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีไป train ที่เกาหลีด้วย
เอาหนูไปเทศเกาหลีด้วยหนูไป
อ๋อจะมีเพลงเกาหลี
ใช่
เทศกี่ปี
ด้วย
ไปหนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือน
ใช่หนึ่งเดือน
อ๋อ
พ่อไปด้วยไหมลูก
ไม่ไปค่ะหนูบอกว่าไม่ต้องไป
หนูไม่ไป
ไม่ได้ไม่ไปไม่ให้ไป
แล้วแม่ไปไหม
ไม่ไป
ก็หนูจะไปของหนูเอง
ใช่จะไป
ไปกับเพื่อนๆไปกับในค่ายนั่นแหละ
ใช่ ไปอยู่ในค่ายค่ะ
อ่าบอกได้ไหมว่าเป็นศิลปินเดี่ยวหรือศิลปินกลุ่มหรือยังบอกอะไรไม่ได้เลย
อ่า
ก็ตอนนี้ก็กำลังดูดูอยู่ค่ะว่าใครสนใจแบบไหนอะไรอย่างนี้แต่ว่าหนูน่าจะแบบกลุ่มเพราะหนูชอบการที่แบบมันเต้นด้วยกันเยอะ
อ๋อ
อืมก็คืออยากมีเพื่อนเยอะๆนั่นแหละใช่ไหมลูก
เออ
ๆใช่
คือมี feel เปลี่ยนลายเปลี่ยนโซนอย่างนี้ถูกไหม
เหมือนทั้ง
ใช่
ลูกใช่ไหมคือมีการแทดแล้วเรา move แล้วเพื่อน
ประมาณนั้น <laughs>
move แล้วเรา move
ใช่
อ่า
ถูกไหม
อย่างนั้นเลย
ใช่ไหม
แสดงว่าจริงๆก็มีภาพชัดพอสมควรในภาพที่ตัวเองเป็นศิลปินค่อนข้างชัดเลยล่ะว่าจะออกมาแบบไหน
ใช่ค่ะ
อ่า พวก
เป็น
อีกนานมากกว่าพวกพี่จะได้ดู
อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ปีนี้ลูกอายุเท่าไหร่เนี่ย
ปีนี้16ค่ะ
16แล้วว่ะพี่ยา
เร็วมากเลยอ่ะ
โอ้เร็วจังเลยอ่ะ16แล้วเหรอ
16ปีแล้วว่ะ
โอ้เร็วมากเลย
ขอต้อนรับพี่เป๊กพี่ยาสู่รายการแฉอีกครั้งหนึ่ง
เออ
เชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านเชิญค่ะท่าน
ค่ะสวัสดีค่
ดูพ่อยืนเท้า
สวัสดี
ะ
เอวนะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ส
ะ
ค่ะสวัสดี
วัสดีครับพี่ครับ
แต่วันนี้มาในฐานะลูกเป็นแขกรับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ใช
เชิญนะ
ลูกสวัสดีครับพี่ครับสวัส่ดีครับ
ลูกเป็นแขกรับเชิญนะ
เออจนสัมภาษณ์พ่อสัมภาษณ์แม่จนต้องสัมภาษณ์ลูกแล้วว่ะ
จริง ดูดิจะสัมภาษณ์แบบเป็นศิลปินแล้วอะ
โอ้
ใช่จะ 16แล้วค่ะ
ฮะ ทำไมนะคุณแม่ไป YG ไม่ได้แล้วนะลูกเนาะ
ไม่ได้ <laughs> น่าจะไม่ได้
เชิญครับ
แต่ลูกบอกนะแม่ว่าแบบมันเป็นความฝันแม่ว่าแม่อยากจะเป็นไอดอล
จริง
ใช่
แม่จะไป
เหรอ
อยากเป็
YG
นอยากเป็น
แม่เมนใครแม่เมนใคร
อะไรนะ
แม่เป็น feel ใครแบบข้างใครใครอยากจะเป็นไปถึงไหนอะไรเงี้ย
ลิซ่าเลยไหม
ว้า
แม่หนูนี่เล่นละครตั้งแต่ชุดนักเรียนนะลูกหนูรู้จักชุดนักเรียนไหมลูก
กระโปรงบานขาสั้น
ใช่
อ่าใช่ใช่
นะดู
ดูที่ไหนคะ
มามีชอบเล่าให้ฟัง
แม่เล่าให้ฟังว่าไง
ใช่แล้วแบบเนี่ยมามีเป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยเลยนะเมื่อก่อน
ใช
โอ้โห่
จริง
ถูก
ดูอวด
ใช่ตัว top top ของเมือง
ตัว
ตัวมาก
ไทยเลย
ท็อปของเมืองไทยเลยลูก
ใช่
นั่นน่ะเดี๋ยวนี้เจอตอนนั้นน่ะลูก
เออ
ตอนจริงเหรอพี่เป๊กตอนนั้นเหรอ
กระโปรงบานขาสั้นไม่ดู
อ
อ๋อ๋ชื่นชอบเลยตอนนั้น
อพี่เป๊ก ชอบพ่อชอบแม่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยรู้ไหมลูกกระโปรงบานขาสั้น
เพิ่งรู้ตอนนี้เลย
เพิ่งรู้ตอนนี้
ตอนนั้นอายุเท่าลียาเลยนะหมามีกำลังจะ16ตอนกระโปรงบานขาสั้นอ่ะ
เออ
โอ้โอ้เริ่มต้น
อืม
เท่ากันเลย
ใกล้ๆกันเลยเนาะใช่ไหมเริ่มต้นเข้า
ใช่ใช่
ที่จริงๆเลือดศิลปินจริงๆเนาะเพราะว่า
วงการใกล้ๆกันเลย
พี่บ้านพี่เป๊กก็
พี่เป๊กก็ชอบดนตรีพี่เป๊กก็ชอบดนตรีอยู่แล้วถูกไหม
เป็นหนึ่ง พี่เป๊กก็ชอบดนตรี จนวันพี่เป๊กเป็นคนสนับสนุนให้ลูกเป็นศิลปินด้วยซ้ำไป
ชอบเล่นดนตรี
ก็ เขามาทางนี้จริงๆ
ทำไมพี่ถึงเห็นว่าเขามาทางนี้
คือดียาเขาอยู่บ้านเขาก็เต้นทั้งวันคือเราเห็นทั้งวัน
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ครับเห็นในวงจรปิดนะลูกเนี่ย
<laughs>
CCTV คือเต้น
พ่อส่องเหรอพ่อส่อง
ส่องคือเต้นทั้งวันจริงๆคือเราก็นะแล้วก็ลูกก็มีเพื่อนเป็น
ศิลปิน
ศิลปินอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อเราก็เห็นแววลูกตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาเป็นคนชอบแนวนี้อยู่แล้ว
ฮะ
เอาจริงๆนะสัก 3-4 ปีที่ผ่านมานี้เองนะ
อืม
คือตั้งแต่เล็กอะเขาจะชอบเต้นตั้งแต่เด็กแต่ว่า
อืม อืม
เริ่มเหมือนกล้าที่จะ กล้าแสดงออกเนี่ยเพิ่งจะตอนอายุ15
อืม
2 ปีอ่ะ
เพิ่งจะตอน15เนี่ย
เพราะเมื่อก่อนเป็นเด็กไม่
อืม
อุ๊ยอายไม่ออกกล้องไม่ให้ถ่ายรูป
พูด
อืม
ขนาดนั้นเลย
เก็บตัวใช่แบบ
พอเจอ TikTok เข้าไปอะไรอย่างงี้แม่ถูกไหม เกี่ยวปะเกี่ยวไหมมีผลไหมลูก
เกี่ยวเกี่ยวค่ะ
เนาะเขาแบบมีปูนิบอีปีมีอะไรอย่างงี้กันหนูก็ไปไหมลูก
<laughs>
เพราะเพื่อนๆด้วยมั้ง
หนูก็ไปอย่างงี้ไหม
ไม่เพราะเพื่อนด้วยใช่ไหมลูก
เพื่อนๆก็คงจะชอบด้วยใช่ไหมถูกป่ะเออ
ใช่เพราะเพื่อนเนี่ย
เพราะว่าเพื่อนหนูเริ่มมาทางศิลปินกันเยอะถูกต้องไหม
อืม
ใช่ถูกค่ะ
บ้าเพื่อนหนูเริ่มเป็นไอดอลกันเยอะ จริงๆแล้วพ่อน่ะห่วงขนาดไหน
จริงๆพ่อไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่เรื่องนี้
ฮะ
ฮะ
อืมจากอะไร
ฮะ
ฮะ
ห่วงไหมพี่เป๊กห่วงลูกสาวต้องห่วงอยู่แล้วเนอะ
โอ้โห
คือห่วงอยู่แล้วแหละว่า
คนเดียว
ห่วงมากกว่า
อืม
ห่วงในเรื่องที่เขาแบบว่าโตแล้ว ต้องไปไหนมาไหนเองบ้างเนี่ยมันห่วง
อืม เนี่ยอย่างเขาจะต้องไปฝึกที่เกาหลีอย่างเงี้ย
จะไปไหม
เขาบอกเลยพ่อแม่
จะต้องไปอยู่
เนี่ยไป
ไม่ต้องไป
ใกล้ๆไหม
มาลืนนี่แล้ว
จริงจริง
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โหรวดเร็ว
ใช่ไปมาลืน
จริงๆดดีเสนอให้ไป3 เดือนแต่ว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
เออทำไมอ่ะ
ก็เรียเขาอยากไปฝึกแบบว่า เปลี่ยน แนวบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนรู้เทรนด์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยไปลองหลายๆแบบ
ฮะ ไปลองหลายๆแบบดู อ๋อ
ก็เลยเขาก็เลยไปเสนอค่าย
ฮะ
เขาก็โอเค
แล้วพี่เป๊กบอกขอไปเยี่ยมได้ไหมลูก
ไม่
แล้ว
ลูกตอบ
ได้
เขาว่าไง
ว่าไง
ไม่ต้อง
เขาไม่บอกว่า
เขาไม่ให้ไปเหรอ
เขาไม่ให้ไปเนอะเดี๋ยวเด็กเสียสมาธินะ
ขอไม่ได้ยินเสียงพ่อแม่บ่นสักเดือนนึง
ไม่
<laughs> ขอไปค้นหาตัวตน
ไปกินข้าวสักมื้อได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ให้
อ๋อคือเขาเป็นคนไม่ให้พ่อแม่ไปเองอ๋อพ่อแม่เนี่ยอยากไปอยู่
ไม่เป็นไรดีกว่า
อยากไป
แล้ว
อยากไปอยู่
แต่เสียง
ก็อยากไปหาไป
แล้ว
พ่อกระตุกนิดนึงนะที่บอกว่าไปเมื่อลืนนี่นะ
เยี่ยม
กระตุกอยู่นะพ่อนะ
เร็วมากนะมะรืนนี้ไปแล้วว่ะ
มาลืนเลยล่ะ
ไม่ละ
เออเร็วมากๆเลยอะ
ความที่แบบหนูทำยังไงพ่อหนูถึงกลัวหนูขนาดนี้ลูก
<laughs>
เวลา
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วรู้ไหมพ่อหนูกลัวหนูมาก
ก็รู้อยู่
ยังไงคะลูก
ก็
แค่มองเนี่ยพี่เป๊กก็นี่พี่งบพี่
ไม่ได้ห่วงรักมากมันก็อย่างนี้แหละมันเรารักลูกเรามากอะเนอะ
เออ
มันเหมือนมองตัวเองไงไม่รู้นะ
เราเข้าใจ
เออเออ
เลียไม่ได้เหมือน daddy ใช่ไหมเลียเหมือนใคร
คุณย่า
อันนี้
อ๋อเหมือนย่า
วันนี้ไปหาคุณย่ามาก็เลียเขาบอกว่าคือคนชอบบอกว่าเหมือนพ่อ
แต่ก็คือลูกสาวพี่ แต่ก็
เออ
แต่จริง
คือลูกสาวพี่เป๊กก็รู้อะ
ใช่คือพี่เป๊กอาจจะหน้าเหมือนคุณแม่
เหมือนแม่
เลียก็เลยเหมือนคุณย่า
เออ อ๋อคือหน้าเหมือนหรือว่าทุกอย่างเหมือนนิสัยทุกอย่างเหมือนหมดเลย
ทุกอย่าง คือแต่นิสัยพี่เป๊กกับแม่ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าเลียกับพี่เป๊กกับนิสัยเหมือนมาก
ทำไม daddy มันน่าเกลียดมากเลยเหรอลูก
ไม่หรอกแต่นี้หล่อนะ
หล่อไหมลูก
ไปดู 20 ปีแล้วลูก
หล่อนี้หล่อมากนะ
เออ
จริงๆเออ
ตอนนั้นเขาเปรียบกับเทียบกับเจ้าชายนะใช่ไหมเออนะเหมือนเจ้าชายรู้ไหมเขาเคยเอาพ่อมาเปรียบเทียบกับเจ้าชายจิกมี่นะ
เจ้าชายจิกมี่ รู้เปล่า
พ่อ
ว่าเหมือนหนึ่งลอยเหมือนเจ้าชาย
พ่อหนูหล่อมากนะ
เขาบอกว่า daddy
จิกมี่
ลูก
หน้าเหมือนเจ้าชายจิกมี่
เลยนะ เออ
เลียต้องไป search ดูเจ้าชายจิกมี่เขาหล่อ
เจ้าชายจิมมี่หล่อมากเท่มาก
ใช่ตอนนั้นน่ะเนอะ
เดี๋ยวก็โดนมาตาอะไรวะเนี่ย
แต่ตอนนั้นก็มีการมาเทียบกันนะช่วงนั้นนะว่าเหมือนเลยอ่ะ
อ๋อใช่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 
น้องเรียนส่วนใหญ่ตอนนี้หนูไม่ค่อยมีเพื่อนผู้ชาย
ก็มีบ้างค่ะมี
แต่เป็นพวกผู้หญิงเนาะ
แต่ส่วนใหญ่ชอบเพื่อนผู้หญิง
ที่เต้นด้วยกัน
พ่อสบายใจกว่าใช่ไหมลูก
อื ม ไม่รู้แต่ว่า ถ้าเป็นที่เต้นอะไรอย่างงี้ก็จะมีผู้หญิงมากกว่าค่ะ
คือเพื่อนสนิทแต่ผู้หญิงแต่ที่โรงเรียนก็มีเพื่อนผู้ชายด้วยใช่ไหม
อืม
ฮะ
ถ้าเพื่อนสนิทก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิง
ลูก
ผู้หญิงว่า
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เห็นพี่เป๊กมาดูในรายการคุยแซบโชว์พี่จะกำหนดอายุลูกเหรอว่าต้องมีลูกแฟนได้ตอนอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ต้องโอเคหน่อยเพราะเราผ่านมาเยอะมด
เออ
ต้องเอาให้เขาสักนะ20ขึ้นไปก็ว่ากันลูก
ได้ไหมลูก20ขึ้นไปแล้วค่อยมีแฟนก็โอเคเนาะ
ไม่ต้องมีพ่อก็เลี้ยงได้นะ
<laughs>
ตอนนี้เราทำความฝันเราก่อนเนอะทำเรื่องของการเป็นศิลปินก่อนเนอะ
ใช่ไหม ก็คือก็ยังไม่มี
ค่ะ
โอ้
มันเด็กกันมันยังไม่มีในหัวหรอกก็มีแต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมล่ะลูก
ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตอนนี้เต้นอย่าง
ฮะ
ยังไม่ค่อยมีแปล
เดียว
ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ว่าอะไรลูก
เขา
ยังไงนะพ่อ
ไม่ค่อยมี
ยังไม่ค่อยมี
เป้าหมายเขาชัดกว่างาน
เป้า
ใช
ในการเป็นศิลปิน
หมาย เขามี
่
ชัดกว่าเขาต้องโฟกัส
โฟกัสไง
เพื่อนฝูงอะไรมันคือแบบมันคุยภาษาเดียวกันว่าเราจะเทรนแบบนี้เราจะไปแบบ
ตรงนั้นมากกว่า
บางทีการเป็นศิลปินฝึกลูกให้เป็นศิลปินตั้งแต่เด็กมันดีอย่างนะ
นี้อะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
อืม
เด็กมีโฟกัส
ใช่
สองคือมันไม่ไปเรื่อยอ่ะถูกต้องไหมล่ะ
เขาไม่สนใจเรื่องอื่นแล้วเขาสนใจเรื่องนี้จนกว่าจะสำเร็จนะ
มันก็ไม่ไป เขาก็ สนใจจนกว่าเขาจะสำเร็จนะ
อืม
จริง
อืม
เวลามันอาจจะไม่มีด้วยนะเพราะฝึก
ๆนะ
ใช่ใช่
ทุกวันทุกวัน
ฝึกทุกวันทุกวันหนูมองตัวเองยังไงลูกกับการเป็นศิลปินในอนาคตเนี่ย
ตัวเองก็
วางเป้าหมายชีวิตของตัวเองในการเป็นศิลปินยังไงบ้าง
เห็นภาพยังไงเห็นภาพยังไง
เราเห็นภาพตัวเองเป็นยังไง
อีก3 ปี5ปีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เห็นภาพตัวเองอีกประมาณ2 ปีค่อยเดบิวต์อะไรอย่างงี้ประมาณ
18แล้วลูก
17-18ให้แบบโตเต็มที่อะไรอย่างงี้
เหมือนได้ฝึกสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้ให้จนกว่าตัวเองจะแข็งแกร่งแล้วค่อยไม่รีบร้อนเลยไม่ได้อยากรีบเป็นตอนนี้เลย
ใช่ ใช่ อืมจริงๆก็อยากให้ความสามารถมันแน่นๆไว้ก่อน
โอ้
อ๋อ ให้ลายมันชัดให้ detail มันไปถึงอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
สบายใจได้ยังไม่มีแฟนแน่นอน
ถูก
นี่ด้วย
<laughs> 18ยังไม่มีแน่นอน
ชีฝึก อยู่
มันก็ย้ำแน่นอนนะ
<laughs> ให้พี่สบายใจไงก็ยังไม่มีแน่ๆ
ลูกสาวเหมือนกันนะใช่ไหม
ลูกสาวเหมือนกันใช่ลูกสาวเหมือนกัน
ลูกสาวนี่เออเด็กหน่อยก็หวงกันหมดอ่ะจริงๆแต่แล้วลูกสาวน็อตก็สวยด้วยนะ
อืมน่ารักเชียว
สวยด้วยจริง
ช่วงหน้าแจ็คแฟนฉันและใบหม่อนที่ได้พาน้องคากิ ลูกชายผู้มอบโชคทั้งเรื่องงาน และเรื่องเงินให้กับครอบครัว เรื่องราวจะเป็นยังไงห้ามพลาดครับ